สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคอมพิวเตอร์ป .1 นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนปฏิบัติในการใช้คอมพิวเตอร์ เรามาทำความรู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์มีกี่ส่วนคะ ถูกต้องค่ะ 4 ส่วนค่ะ ได้แก่ 1. มอนิเตอร์หรือจอภาพ 2. คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ 3. เมาส์ 4. System Unit ค่ะ อุปกรณ์แรกที่เราจะเรียนกันคือ มอนิเตอร์หรือจอภาพคอมพิวเตอร์นั่นเอง นักเรียนคิดว่าจอภาพคอมพิวเตอร์มีหน้าที่อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีหน้าที่แสดงภาพให้เราเห็นภาพต่างๆนั่นเอง และนักเรียนรู้ไหมว่าจอภาพคอมพิวเตอร์มีกี่รุ่นคะ เฉลยค่ะ มี 3 รุ่นค่ะ รุ่นที่ 1 ชื่อว่า CRT เรามาทำความรู้จักรุ่นนี้กันเลยค่ะ CRT Monitor ย่อมาจาก Cathode Ray Tube เรามาดูคุณสมบัติกันนะคะ They are big size มีขนาดใหญ่ They are heavy มีน้ำหนักที่หนัก They are not expensive มีราคาที่ถูก เรามาดู vocabulary กันนะคะ 1. Big size มีขนาดใหญ่ Number 2. Heavy มีน้ำหนักมาก Number 3. Convex lens เลนส์นูน Number 4. The picture is not clear ภาพไม่ชัด Number 5. Is cheap มีราคาถูก Number 6. Unpopular ไม่เป็นที่นิยม หน้าจอรุ่น CRT นี้ไม่เป็นที่นิยม เพราะมีขนาดใหญ่ ลำบากแก่การโยกย้าย เพราะหนัก และกินเนื้อที่วางของต่างๆ จึงไม่เป็นที่นิยม ตกรุ่นจึงขายในราคาที่ถูกค่ะ ต่อไปเรามาดูรุ่นที่ 2 กันเลยนะคะ รุ่นที่ 2 นี้มีชื่อว่า LCD LCD Monitor ย่อมาจาก Liquid Crystal Display เรามาดูคุณสมบัติกันนะคะ They are not big size They are not heavy. They are expensive. The picture are clear than CRT. เรามาดู vocabulary กันนะคะ Number one medium มีขนาดกลาง Number two not heavy ไม่หนัก Number three clear picture ภาพชัด Number four expensive มีราคาแพง Number five popular เป็นที่นิยม รุ่น LCD มีลักษณะที่แตกต่างจากรุ่น CRT อย่างชัดเจน เพราะมีขนาดบางไม่หนา เบากว่ารุ่น CRT แต่มีราคาแพง เพราะเป็นที่นิยม ภาพชัด ภาพสวยสว่างมากขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูรุ่นล่าสุดที่อัปเดตและทันสมัยกว่า 2 รุ่นนี้ค่ะ คือรุ่น LED LED Monitor Light Emitting Diode เรามาดูคุณสมบัติกันนะคะ They are not big size. They are not heavy. They are expensive. The picture are clear than CRT and LCD. เรามาดู vocabulary ค่ะ Number one medium ขนาดกลาง Number two not heavy ไม่หนัก Number three very clear picture ภาพชัดมาก Number four very expensive ราคาแพงมาก Number five very popular เป็นที่นิยมมาก รุ่น LED เป็นรุ่นที่พัฒนาให้มีคุณสมบัติ ภาพชัดเจนกว่า สีสันสดใสกว่า ลักษณะภายนอกรุ่น LCD และรุ่น LED ลักษณะคล้ายๆกัน แต่จอภาพต่างกันนั่นเอง ต่อไปเรามาทบทวนรุ่นทั้ง 3 รุ่นกันนะคะ รุ่นทั้ง 3 รุ่นนี้ก็จะเรียงตาม รุ่น CRT เป็นรุ่นแรก ต่อไปรุ่น LCD และต่อไปรุ่น LED ทั้ง 3 รุ่นนี้เปรียบเสมือนจอภาพทีวี บางคนมีจอทีวีเป็น LED ใช้มือสัมผัสได้ หรือที่เรียกว่าจอทัชสกรีนนั่นเองค่ะ เรื่องของจอภาพคอมพิวเตอร์ได้จบลงแล้ว แต่มิสมีแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้นักเรียนที่น่ารักทุกคนได้ฝึกทำกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำแปลจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นภาษาไทยทั้งหมดมี 10 ข้อง่ายๆ ซึ่งมิสได้สอนมาแล้ว เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนเรื่องมอนิเตอร์สำหรับบทเรียนส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ส่วนต่อไปคือคีย์บอร์ดเป็นส่วนประกอบส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นกัน ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าสำคัญอย่างไร ติดตามในบทเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ